มีเพื่อนๆสอบถามนกมาว่าแสงแดดรำไรเป็นอย่างไร เวลาที่เราเลี้ยงกระบองเพชรนะคะ มักจะได้ยินคำที่ว่าเลี้ยงแสงแดดรำไร เดี๋ยวเราจะมาดูว่าแดดรำไรเนี่ยเป็นยังไง ยกตัวอย่างแดดรำไรนะคะ ก็เป็นแดดในช่วง 7 โมงเช้าไปจนถึง 8 โมงเช้า นี่คือแดดธรรมชาติช่วง 7 โมง 8 โมงค่ะ หรือจะเป็นแสงแดดกลางวันแต่ว่าลอดผ่านต้นไม้อันนี้ก็รำไรเหมือนกันนะคะ หรือแดดรำไรที่เราสร้างเองได้ก็คือแดดกลางวันนะคะ แต่ว่าเรานำสแลนมาช่วยกรองแสงค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะสำหรับแดดรำไร ก็คือเวลาที่โดนเนื้อตัวเราแล้วเนี่ย เราไม่รู้สึกแสบหรือว่าร้อนนะคะ แดดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือแดดภายใต้การกรองแสงแล้วนะคะ คือผิวหนังของเราเนี่ยทนได้ไม่เหมือนกับที่โดนแดดตรงๆแป๊บเดียวก็ร้อนนะคะ เช่นเดียวกันกับผิวของไม้ ถ้าผิวเราสบาย ผิวไม้ก็สบายดีค่ะ นี่แหละค่ะคือแสงแดดแบบรำไร แดดที่ไม่ร้อนจัดมากเกินไปนั่นเองสำหรับการเลี้ยงกระบองเพชรนะคะ ส่วนตัวนกเองก็คือแดดที่ผ่านการกรองแสงแล้วเนี่ย เป็นแดดที่เหมาะสมกับการเลี้ยงเขามากๆนะคะ ก็คือจะทำให้ผิวของกระบองเพชรของเราเนี่ยไม่ไหม้หรือว่าไม่เปลี่ยนสีจากสีเขียวแล้วเป็นสีอื่นนะคะ ถ้าเราจะให้เขารับแสงแดดรำไรช่วงเช้าเนี่ยไม่พอ เพราะว่าเมื่อสายไปแล้วนะคะ จะกลายเป็นแดดจัด เพราะฉะนั้นนะคะ แดดที่กรองแสงหรือพรางแสงเนี่ยจะดีที่สุดค่ะ แสงจากใต้ต้นไม้นะคะ ก็ไม่เหมาะสม เพราะว่าบางทีเนี่ยจะไม่สม่ำเสมอ แล้วก็บางครั้งนะคะ ก็อาจจะร่มไปเลยนะคะ วิธีการสร้างแดดรำไรนะคะ ก็อย่างที่นกบอกไปก็คือนิยมใช้สแลนในการกรองแสงนะคะ อย่างที่บ้านที่นกใช้ก็เป็นสแลน 60% 50% ก็มีถ้าโรงเรือนใหญ่ก็ใช้สลับกันนะคะ 60-50 แล้วแต่ผิวไม้นะคะ ถ้าเป็นแคคตัสสายพันธุ์ที่ไม่ค่อยมีขนหนามเนี่ย ก็จะใช้สแลน 60 แต่ถ้าเกิดเป็นแคคตัสที่มีขนหนามเยอะๆนะคะ ก็จะใช้สแลนแค่ 50 พอ อย่าลืมนะคะ ให้แดดภายใต้การกรองแสง 6-7 ชั่วโมงขึ้นไปต่อวันนะคะ ถ้าเราให้เขาได้รับแดดตรงๆเนี่ย ผิวไม้ของเราจะไม่สวยนั่นเองค่ะ เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนก ได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ